การฟอกสีฟันคืออะไร ใช้สารอะไรในการฟอกสีฟัน เสียวฟันจริงไหมหลังจากฟอกสีฟัน แล้วเนื้อฟันจะบางลงหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ การฟอกสีฟันก็คือการเอาสารนะครับที่มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนะครับเข้าไปทำการกำจัดตัวเม็ดสีนะครับที่อยู่ภายในฟันนะครับทำให้ฟันดูขาวขึ้นสว่างมากขึ้นนะครับนี่คือนิยามของการฟอกสีฟัน โดยสารที่ใช้ในการฟอกสีฟันนะครับองค์ประกอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นสารเปอร์ออกไซด์นะครับหรือว่าอนุพันธ์ของตัวไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับสองตัวนี้นะครับเมื่อโดนน้ำนะครับจะทำการแตกตัวนะครับมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนะครับเข้าไปสลายพันธะของสารอินทรีย์นะครับภายในตัวเม็ดสีของตัวฟันนะครับจาก double bond ให้กลายเป็นพันธะเดี่ยวนะครับซึ่งตัวนี้จะทำให้เม็ดสีเหล่านั้นนะครับจางลงทำให้ฟันมีสีที่ bright ขึ้นหรือว่าสว่างขึ้นทำให้ฟันออกมาเป็นสีขาวอย่างที่เราพอใจนั่นเองครับ โดยสีที่ติดที่ฟันนะครับมีมาจากปัจจัยภายนอก ยกตัวอย่างเช่น ชากาแฟน้ำอัดลมนะครับพวกสารเหล่านี้นะครับก็จะมีเม็ดสีนะครับเข้าไปติดอยู่ที่ตัวฟันนะครับแล้วก็ยังมีการสูบบุหรี่นะครับการสูบบุหรี่จะทำให้มีการ stain นะครับหรือติดสีเป็นสีเข้มๆนะครับที่บริเวณตัวฟันนะครับทำให้ฟันมีสีหมองขึ้น หรือว่าสีเหลืองขึ้น ไม่สวยงามอย่างที่เราเห็นนั่นเองครับ นอกจากนี้ก็ยังมีสีที่เกิดจากปัจจัยภายในนะครับปัจจัยภายในพวกนี้เช่นอะไรบ้าง คือปกติแล้วนะครับตั้งแต่เราเกิดมานะครับฟันปกติแล้วเราจะมีสีเหลืองอ่อนๆนะครับจะเหลืองมากหรือเหลืองน้อยนะครับก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่เราให้มานะครับต่อมาก็จะเป็นปัจจัยที่เป็นเรื่องอายุนะครับยิ่งอายุมากขึ้นนะครับสีฟันก็จะยิ่งเหลืองขึ้นนะครับเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วฟันเราจะมีหลายๆชั้นนะครับอย่างที่เคยบอกไปนะครับชั้นนอกสุดเป็นเคลือบฟันจะมีสีใสหรือเป็นสีขาวนะครับส่วนด้านในที่เป็นเนื้อฟันจริงๆแล้วนะครับแท้จริงจะเป็นสีเหลืองครับเมื่ออายุมากขึ้นนะครับเคลือบฟันจะค่อยๆหลุดไปนะครับโผล่ส่วนของที่เป็นเนื้อฟันออกมาทำให้ฟันโดยรวมที่ยิ้มแล้วมองเห็นออกมาเนี่ยครับก็จะเป็นสีเหลืองมากขึ้นนอกจากนี้ก็ยังมียาปฏิชีวนะหรือ antibiotic บางตัวนะครับที่หากกินเยอะๆนะครับก็จะส่งผลต่อสีของฟันยกตัวอย่างเช่นยาเตตราไซคลินนั่นเองจะทำให้สีออกมาในแนวโทนเข้มๆนะครับอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคครับหรือว่าหากได้รับสารฟลูออไรด์นะครับเป็นจำนวนมากเกินกว่าที่ร่างกายจำเป็นนะครับอาจจะทำให้ฟันเกิดการตกกระขึ้นหรือว่าเรียกโรคนี้ว่าฟลูออโรซิสนะครับจะส่งผลต่อความสวยงามของตัวฟันนะครับ โดยรูปแบบนะครับสำหรับการทำการฟอกสีฟันนะครับก็จะมี 2 รูปแบบหลักๆครับโดยรูปแบบแรกนะครับก็เป็นเขาเรียกว่า in office bleaching นะครับหรือว่าทำโดยทันตแพทย์ทำในคลินิกนะครับซึ่งวิธีนี้นะครับจะใช้ความเข้มข้นของสารที่ค่อนข้างสูงครับเพราะว่าสามารถดูแลได้ใกล้ชิดโดยทันตแพทย์นะครับวิธีนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ต้องการมีฟันที่ขาวเร็วๆนะครับเช่นหลังจากที่ทำเสร็จก็ฟันขาวเลย แบบที่ 2 ก็คือ Home Bleaching นะครับหรือว่าการฟอกสีฟันที่บ้านนั่นเอง ต่างกับแบบแรกหรือว่าแบบ in office ยังไงก็คือแค่ความเข้มข้นที่ต่ำกว่าเท่านั้นเอง ซึ่งเวลาที่ทำให้เห็นผลในการขาวของฟันก็จะแตกต่างกับแบบแรก ความเข้มข้นที่น้อยกว่าก็จะทำให้สีที่ขาวขึ้นช้ากว่า โดยรูปแบบของการฟอกสีฟันที่บ้านนะครับก็จะมีหลายรูปแบบเลย ยกตัวอย่างเช่น ยาสีฟันนะครับน้ำยาบ้วนปาก เป็นแผ่น strip นะครับที่เป็นแผ่นใสๆนะครับในการแปะฟันบนและฟันล่างนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีรูปแบบของเจลนะครับร่วมกับ tray นะครับที่เป็นถาดในการใส่เข้าไปในปากนะครับการฟอกสีฟันที่บ้านเหล่านี้นะครับก็จะใช้เวลาว่างของเรานะครับประมาณ 30-1 ชั่วโมงนะครับหรือว่ามากกว่านั้นแล้วแต่คำแนะนำของแต่ละ product นะครับว่าแต่ละ product ใช้ระยะเวลามากน้อยแค่ไหนนะครับ คำแนะนำสำหรับการฟอกสีฟันที่บ้านนะครับก็ควรให้ทันตแพทย์นะครับเป็นผู้จ่ายยาให้ เดินเข้าไปที่ร้านหมอฟันทำการปรึกษากับทันตแพทย์จะได้แนะนำให้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับหากเรานำไปใช้เองนะครับอาจจะส่งผลเสียต่อเหงือกนะครับเนื่องจากเหงือก เป็นทิชชูหรือว่าเนื้อเยื่อนะครับที่อ่อนแอนะครับการที่เราใช้ความเข้มข้นที่ไม่ถูกต้อง หรือว่าใช้ระยะเวลาที่ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกตามผลิตภัณฑ์ของแต่ละ product นะครับอาจจะทำให้ส่งผลเสียมากกว่าผลดีก็เป็นได้นะครับสำหรับข้อควรปฏิบัตินะครับก่อนทำและหลังทำการฟอกสีฟันมีอะไรบ้าง มาดูที่ก่อนทำการฟอกสีฟันก่อนนะครับ ก่อนทำการฟอกสีฟันนะครับ เราควรเคลียร์ช่องปากนะครับ หรือดูแลสุขภาพช่องปากให้ดีเรียบร้อยก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่น หากเรามีฟันผุเราก็ควรไปอุดฟันให้เรียบร้อยก่อน หากเรามีหินปูน เราก็ควรไปขูดหินปูนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หากเรามีโรคเหงือกอักเสบโรคปริทันก็ควรรักษาโรคเหล่านี้ให้หายไปเรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อให้การฟอกฟันนะครับเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ หรือว่าหลังจากนั้นการเสียวฟันที่เกิดขึ้น ก็เกิดการเสียวฟันได้น้อยลงนะครับ เป็นผลดีทั้งสุขภาพช่องปากและความสวยงามสำหรับข้อแนะนำหลังการทำการฟอกสีฟันนะครับ มีอะไรบ้าง ข้อแรกก็คือจะมีอาการเสียวฟันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ อาการเสียวฟันเหล่านี้นะครับจะหายไปภายใน 2-3 วันหรือไม่เกิน 1 อาทิตย์นะครับ หากเสียวฟันมากจนทนไม่ไหวนะครับ แนะนำให้ใช้ยาสีฟันที่เป็นสูตรลดการเสียวฟันนะครับ บีบยาสีฟันออกมา แล้วก็ทำการป้ายไปที่บริเวณตัวฟันนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะครับ จะสามารถช่วยบรรเทาอาการเสียวฟันที่เกิดขึ้นได้ครับ ต่อมาก็คือการแปรงฟันและใช้ไหมขัดฟัน ดูแลช่องปากให้ดีอย่างเดิมนะครับ การที่เรามีสุขภาพช่องปากที่ดีเนี่ยครับ ก็จะทำให้ความสวยงามที่เกิดขึ้นควบคู่ไปกับสุขภาพที่ดีนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับก็คืองดดื่มสิ่งที่ติดสี ยกตัวอย่างเช่น ชากาแฟ น้ำอัดลม การสูบบุหรี่ อาหารที่มีสีจัดๆ ถ้าอยากให้ฟันของคุณขาวไปนานๆ ฟันเราก็เปรียบเสมือนฟองน้ำนะครับ เมื่อฟองน้ำเหล่านี้นะครับ รับสิ่งที่ไม่มีสีเข้าไปยกตัวอย่างเช่นน้ำนะครับ หากเอาน้ำเทใส่ฟองน้ำฟองน้ำเหล่านี้ก็ไม่มีการเปลี่ยนสีไปแต่อย่างใด แต่หากเราเอาชากาแฟหรือคราบบุหรี่นะครับใส่เข้าไปในตัวฟองน้ำนี้นะครับ มันก็ทำให้ฟองน้ำเหล่านี้เกิดการติดสีขึ้น นั่นก็เหมือนกับฟันเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ควรหลีกเลี่ยงสิ่งต่างๆ เหล่านั้นนะครับ อาการเสียวฟันอาจถูกกระตุ้นได้จากปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น น้ำร้อนหรือน้ำเย็นนะครับ หรือสิ่งที่เรียกว่าซิงเกอร์หรือว่าการซีดฟันนะครับ
ชีวิตต้องลองสักซีดหนึ่ง มันต้องมีดีสักซีดหนึ่ง
อันนี้นะครับก็จะทำให้เกิดอาการเสียวฟันได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นระหว่างหรือว่าหลังจากทำหากมีอาการเสียวฟันขึ้นก็ควรหลีกเลี่ยงปัจจัยเหล่านี้นะครับคำถามแรกนะครับก็คือหลังจากฟอกสีฟันแล้วจะมีอาการเสียวฟันไหม หากใครชอบคลิปการฟอกสีฟันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาผมลงคลิปนะครับ ก็จะสามารถเห็นได้เป็นคนแรก ๆ เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ